กรมวิชาการเกษตรนี่หน่วยงานสำคัญ สวพ.8 นักวิชาการนะครับผู้เชี่ยวชาญกรมวิชาการเกษตรนักวิชาการเกษตร ลงไปก่อนหน้านี้นานแล้วในพื้นที่คาบสมุทรไปพัฒนาฐานชุมชนไปพัฒนา สวนเกษตรนะครับไปให้ความรู้กับชาวบ้านนะครับไปช่วยขับเคลื่อนชุมชนอยู่เนี่ยแล้วก็เข้ามาเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งของกิจกรรมวันเดียวเที่ยวสงขลาด้วยพัฒนาฐานกิจกรรมเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญทัศทาวินสารุโนอีกรอบหนึ่งนะครับ กรมวิชาการเกษตรสวพ.8 เตรียมการอะไรไว้บ้างตอนนี้เตรียมการตรงไหนไปถึงไหนเพื่อที่จะรองรับต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ไปท่องเที่ยวชุมชนนะครับบนคาบสมุทรสทิงพระสิงหนครสทิงพระนะครับโดยเฉพาะที่สทิงพระนะครับ ผู้เชี่ยวชาญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชาญครับ
เห็นภาพ
สวัสดีครับ
กิจกรรมครับได้ยินฮะท่านผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
เห็นภาพกิจกรรมมีผู้หลักผู้ใหญ่รัฐมนตรีบ้างมีนายกอบจ.มีรองผู้ว่ามีที่ปรึกษาแม่ทัพแต่ตอนนี้เนี่ยก็มากันหมดแล้วล่ะครับจังหวัดสงขลานะครับเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยคิดอะไรบ้างแล้วก็เห็นภาพอะไรบ้างรู้สึกอย่างไรบ้างท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
ครับความรู้สึกแรกผมก็ต้องขอบคุณและก็ชื่นชมคุณวิชาญนะครับที่ ได้ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ตรงนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับ ผู้บริหารหน่วยงานต่างๆหรือท่านสสก็ตามนะครับ ลงมาพื้นที่ปุ๊บเขาก็จะเห็นโอกาสของการพัฒนาพื้นที่นะครับ ซึ่งเราประชาชนธรรมดาเนี่ยเราก็เห็นอยู่ชินตาแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลครับพอเขามาเห็นปุ๊บนี่เขาจะเห็นทันทีเลยว่าตรงนี้พัฒนาได้ตรงนั้นต้องไปอย่างไร มันถือว่าเป็นโอกาสทองของคาบสมุทรสทิงพระเลยทีเดียวครับคุณวิชาญครับรอบนี้ครับ
ครับผม ในส่วนของกรมวิชาการเกษตรในส่วนของสวพ.8 เนี่ยตอนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วก็กำลังจะเตรียมทำอะไรต่อเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของท่องเที่ยวชุมชนบนคาบสมุทรสทิงพระสิงหนครสทิงพระในพื้นที่แถวนั้นทั้งหมดเนี่ยจะเดินหน้าต่ออย่างไรบ้างสวพ.8 กรมวิชาการเกษตรครับ
ครับในนโยบายของกรมวิชาการเกษตรนะครับ ตั้งแต่ระดับอธิบดีลงมาเนี่ยนะครับก็จะสนับสนุนเรื่องศูนย์ท่องเที่ยวเชิงเกษตร กรมวิชาการเกษตรเองเนี่ยก็จะทำศูนย์ท่องเที่ยวเชิงเกษตรหลายที่ด้วยกันครับคุณวิชาญ ถ้าเราลงมาในเขต8ในเขต8ก็จะดูแล7จังหวัดภาคใต้ตอนล่างโดยท่านผอ.จิระสุวรรณประเสริฐซึ่งเป็นผอ.ของสวพ.8ก็ให้ความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเหมือนกัน นะครับแต่ว่าในการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยเราจะเน้นไปที่การพัฒนาศูนย์วิจัยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับตรงนี้ก็เป็นไปมันยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของราชการ แต่สิ่งที่กรมวิชาการเกษตรให้ความสำคัญอีก ประเด็นหนึ่งก็คือการพัฒนาชุมชนเกษตร เพื่อให้เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว ผมก็ทำงานวิจัยเรื่องชุมชนเกษตรพึ่งตนเองมาหลายปีครับคุณวิชาญ และก็เห็น
ครับ
ว่าท่อสำคัญนะครับคอขวดสำคัญมากเลยหรือจิ๊กซอว์ที่สำคัญมากเลยก็คือ ชุมชนจะต้องเชื่อมโยงการเกษตรกับการท่องเที่ยวให้ได้ ก็จะทำให้เกิดฐานของเศรษฐกิจที่มั่นคงและก็ยั่งยืนได้ในระยะยาวอันนี้เป็นโจทย์ที่คิดกันมาหลายปีแล้วก็ผมก็ปรึกษากับคุณวิชาญผมว่าไม่น้อยกว่า5ปีแล้วเรื่องนี้นะครับว่า เราต้องทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ ซึ่งคุณวิชาญก็ได้ทำเรื่องนี้สำเร็จไปก่อนผมแล้วนะครับ ผมเองเนี่ยก็ดูแลในเรื่องของต้นน้ำ นะครับก็หมายความว่า พอลงไปชุมชนปุ๊บเนี่ย จะทำอย่างไรให้ชุมชนเนี่ยสามารถพัฒนาเพื่อเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวได้ รอบนี้คุณวิชาญได้เห็นงานที่สวพ.8ทำร่วมกับชุมชนแล้วก็มาเยี่ยมมาดู แล้วก็ต้องขอบคุณอย่างสูงยิ่งนะครับที่เลือกฐานของพื้นที่วิจัยที่เราไปทำเนี่ยให้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะมาแวะ ที่ตำบลปากขาดที่สวนเทพยาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานี่นะครับคุณวิชาญ
ครับผม รูปแบบ ท่านผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยรูปแบบวันเดียวเที่ยวสงขลา ทำไมมันจึงได้รับการยอมรับ แล้วก็ เมื่อได้รับการยอมรับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ทุกภาคส่วนให้การสนับสนุนอย่างนี้เนี่ยนะครับอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับสงขลาบ้างถ้าเราสามารถประคับประคองให้มันเติบโตตามแนวที่เดินมา จนได้รับการยอมรับอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยท่านผู้เชี่ยวชาญ
คือภาค ราชการเนี่ย ให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยว แต่ว่าภาคราชการเนี่ยจะมีความ <coughs> ขออภัยครับมีความสามารถจำกัดในเรื่องของการที่จะไปผลักดัน ทั้งระบบนะครับเนื่องจากภารกิจของราชการก็ดูแลได้ไม่หมด เมื่อทางคุณวิชาญซึ่งเป็นภาคเอกชนนะครับหรือเป็นผู้ประสานงานในการจัดการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นคนนับหนึ่งแล้วเนี่ย การที่หน่วยงานราชการมาสนับสนุนต่อยอด นะครับมันเป็นเรื่องง่าย แล้วก็ผมก็เชื่อมั่นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรมานานแล้วครับว่าถ้ามันเกิดขึ้นได้เนี่ย มันจะไปไกลเนื่องจากว่าในตลาด ของนักท่องเที่ยวนะครับความนิยมในการท่องเที่ยวในปัจจุบันเนี่ย หันเหมาเที่ยวในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับแล้วก็ในอนาคตทุกคนก็จะโหยหาความบริสุทธิ์ของธรรมชาติจะโหยหาในเรื่องของวัฒนธรรมชุมชนที่สวยงามอะไรที่เป็นเรื่องดั้งเดิมอะไรที่เป็น ธรรมชาติเป็นอาหารพื้นเมืองสิ่งเหล่านี้นะครับ คนก็จะโหยหามากขึ้น นะครับเนื่องจากว่าการท่องเที่ยวในเมืองเนี่ยเราเห็นว่ามันก็ได้ส่วนหนึ่งแต่จะอิ่มตัวนะครับคนก็อยากพักผ่อนอยากจะมาดูอะไรที่มันเพลิดเพลินผมว่าแนวทางของการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยยั่งยืนแน่นอนครับคุณวิชาญและยิ่งในภาคของผู้บริหารเข้ามาต่อยอดเนี่ย นะครับเข้ามาดูด้วยเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเข้มแข็งด้วย แต่สิ่งที่ทางที่ผมสัมผัสนะครับเหมือนกรณีที่คุณวิชาญเลือกฐานของปากขาดโมเดลเนี่ย
ครับ
เราก็ลงไปเตรียมชุมชนเลย นะครับ
ครับ
คือพูดถึงเราก็เตรียมชุมชนมานานแล้วครับเตรียมชุมชนเรื่องผมทำที่จะพยายามที่จะเชื่อมโยงการท่องเที่ยว มานานแล้วนะครับ ในส่วนของที่ปากขาดเนี่ยเขาจะมีจุดแข็งอยู่คือภาคเอกชนสวนเทพยาของน้องเอี้ยงเนี่ย ก็มีแนวคิดตรงกันเรื่องเหล่านี้ นะครับน้องเอี้ยงทำสวนเทพยาเป็นลักษณะของแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรม นะครับหมายความว่าคนที่มาเนี่ยก็จะมาเห็นเรื่อง
ครับ
การเกษตร ที่หลากหลายอันนี้เป็นเจตนารมณ์ของสวนเทพยาอยู่แล้ว นะครับแต่น้องเอี้ยงก็อยากที่จะให้แนวคิดเนี่ยขยายไปสู่ชุมชนปากขาดนะครับ ชุมชนก็ผมลงไปเนี่ยก็จะตั้งกลุ่มเกษตรกรขึ้นมานะครับกลุ่มเกษตรกรปากขาดโมเดลเนี่ย เราก็ ตั้งธงเรื่องการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งเลย นะครับ แต่ว่าในการรับของเราก็คือว่า เราอยากจะโชว์เรื่องอาหารที่ปลอดภัย
ครับ
ให้กับนักท่องเที่ยวเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะสนุกกับเรื่องกินนะครับเรื่องกินไปกินอาหารดีๆที่มันแปลกหูแปลกตาส่วนเรื่องธรรมชาตินะครับในเขตคาบสมุทรเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะครับมีต้นตาลเป็นตัวยืนนะครับ มีท้องถิ่นก็มีการทำอาชีพทำนาทำอะไรกันก็ว่ากันไป นะครับแต่อาหารนี่สำคัญ นะครับ
ครับ
ปลาขาดที่มีจุดได้เปรียบก็คือว่ามีทะเลนะครับมีทะเลซึ่ง ชาวประมงเนี่ย หาปลาอุดมสมบูรณ์มากนะครับมีผลิตภัณฑ์ปลากระมงเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
นะครับพอขึ้นมาจากทะเลเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการทำการเกษตรนะครับนั้นเรื่องการท่องเที่ยวที่ผมก็ไปจับกับชุมชน ก็จะเน้นให้ชุมชนเนี่ยผลิตพืชอาหารที่ปลอดภัยนะครับเป็นตัวชูโรงเลยนะครับว่า
ครับ
นักท่องเที่ยวมานอกจากจะเพลิดเพลินเรื่องกับ การจัดสวน ของชาวบ้านนะครับซึ่งมีรูปแบบต่างๆมากมายมาดูความสวยงามของพื้นที่แล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวจะเชื่อมั่นเลยว่าที่นี่เป็นแหล่งอาหารปลอดภัยซึ่งกรมวิชาการเกษตรดูแลอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เราเข้าไปช่วย นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการ เตรียมชุมชนครับคุณวิชาญ
ครับ
วันนั้นที่ ผมจัดเวทีแล้วก็คุณวิชาญได้ลงไปด้วยคุณวิชาญก็จะสังเกตเห็นว่า ชาวบ้านนี่จะตื่นเต้น กับกิจกรรมเหล่านี้บ้าง นะครับเพราะว่าเขาถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับเขาเมื่อวานนี้ผมก็คุยกับกลุ่มเกษตรกรเหมือนกันว่า
ครับ
ในวันที่7 มีนาเนี่ย เราเตรียมที่จะนำของอร่อยของดีของปากขาดมาให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักกัน แต่ว่า
ครับ
เราไม่ได้จะเน้นหรอกว่าเราจะขายได้กี่บาท นะครับแต่เราอยากให้เขาประทับใจในสิ่งที่ความเป็นปากขาดโมเดล นะครับให้เขาประทับใจสวนเทพจ๋าให้เขาประทับใจวิถีอาหารของชาวบ้านให้เขาประทับใจพื้นที่ทำเลตรงนั้นนะครับวิถีของวัดป่าขาดวิถีของสวนเทพจ๋าวิถีของชุมชน
ครับ ครับ
ป่าขาดนะครับเหล่านี้ เราเน้นกันเรื่องเหล่านี้มากกว่านะครับคือสร้างให้เกิดคุณค่า
ครับ ครับ
คุณวิชาญครับ การทำแบบนี้มันจะเกิดผลต่อการพัฒนาชุมชนในทางอ้อม มันจะเป็นแรงดึงให้ชุมชนเนี่ยตื่นตัวในการพัฒนาในเรื่องการพัฒนาบ้านตัวเองนะครับพัฒนาสองข้างทางถนนพัฒนาเรื่องการประกอบอาชีพ
ครับ
ช่วยให้คนเนี่ยเกิดความรู้รักสามัคคีมาร่วมกับพัฒนาพื้นที่ตัวเองมันส่งผลมากมายเลยครับคุณวิชาญไม่ใช่เฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ นะครับเรื่องสังคมก็ตื่นนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ตื่น
ครับ
มันผลพวงผมว่าถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยมหาศาลทีเดียวนะครับไม่ใช่เฉพาะการซื้อของนะครับการซื้อของผมว่าก็มีปริมาณมันไม่มากหรอก
ครับ
แต่
ครับ
แรงที่จะไปกระเทือนนะครับกระเทือนเนี่ย มากมายทีเดียวครับคุณวิชาญ
ครับขอบคุณมาก
นอกจากปากขาดแล้วในวันนั้นผมก็เชิญลำแดงโมเดลมาด้วยบ้านแคมาด้วยนะครับ
ครับ
เอาชุมชนที่เราจับมือกันก็มาร่วมกันครับคุณวิชาญครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงท่านผู้เชี่ยวชาญครับพบกันวันที่7พบกันกับวันท่องเที่ยวต่อไปขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาหนุนเสริมช่วยท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดสงขลาผู้เชี่ยวชาญทัศทาวินสรุโนสวพ.8 กรมวิชาการเกษตรขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณวิชาญครับ